สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับลูกปลาอีกแล้ววันนี้ลูกปลามาเที่ยวเพชรคาเฟ่ด้วยนะคะ หนูกบเพชรคาเฟ่ค่ะอยู่ที่นี่เลยเกษตรนวมินทร์นะคะตมที่204ติดกับปั๊มน้ำมันปตทนะคะ ถ้าใครเคยเห็นปั๊มน้ำมันปตทก็ตรงนี้แหละค่ะเขาเป็นเพชรทาวน์ใหญ่มาก วันนี้ลูกปลาก็อยู่ที่ร้านหนูกบเพราะว่าลูกปลาพามุ้งมิ้งมาด้วย ตอนนี้มุ้งมิ้งอยู่ข้างนอกนะคะ ถ้าแมวที่อื่นมาก็จะได้อยู่ข้างนอกแต่ว่า วันนี้จะพามารู้จักกับแมวในร้านนี่ตัวนี้เลย ตัวใหญ่มากน้องเอวานะ ดูสิตัวใหญ่มากเลย ตัวเกือบเท่าลูกปลาเนี่ยดูดิตัวเท่ากันเลย <laughs> ใหญ่มากนะดูยังไม่ถึงปีเลยสิงหานี้ก็ครบปีแล้วนะคะ น้องนี่น่าดุมากแต่ว่าน่ารักใจดี แล้วมาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้น้องมิวมิวดูชื่ออยู่มิวมิวไปแล้วมิวมิวไปแล้วนู่นที่เห็นอยู่ริบๆนั่นคือมิวมิวแล้วก็ BM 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 ปากเปียกมากเลยมาดู BM กัน BM นี่ BM ตัวนี้ขี้อ้อนมากเห็นไหมพอลูกปลามาก็จะสีอย่างเดียวเลยนะ น้อง BM ตัวนี้ขี้อ้อนนะคะ ก็นี่เลยน่ารักเดินไปไหน BM ก็จะตามมาดูปากดูปากเป็นเปอร์เซียนะปากเปื้อนน้ำลายไหลหรือเพิ่งกินน้ำ BM แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายน้องสไปซ์สไปซ์อยู่ด้านบนมาสไปซ์ชอบนอน นี่สไปซ์ก็เป็นเปอร์เซียสไปซ์ตัวนี้เขาเรียกว่าขี้ตะกะมาก <laughs> ต้องบอกว่าขี้ตะกะดูนะเดี๋ยวมันจะกินเล็บลูกปลาสไปซ์ชอบกินดูสไปซ์จะกินอย่างเดียวสไปซ์จะกินเห็นไหมสไปซ์จะกินสไปซ์จะกินเล็บลูกปลา เนี่ยสไปซ์หนู ถ้าใครแวะมานะคะ ก็มาให้อาหารน้องๆได้นะคะที่นี่เนาะยังไงเดี๋ยวลูกปลาไปถ่ายรูปกับมุ้งมิ้งก่อนแล้วเดี๋ยวก็ถ่ายรูปกับน้องๆในนี้ด้วยเดี๋ยวรอติดตามดูนะคะว่ารูปจะน่ารักขนาดไหนฟุ้งฟิ้งขนาดไหนแล้วก็ถ้าใครมีหมาน้องหมาน้องแมวนะที่นี่ก็มีอาหารน้องหมาขนมน้องหมาขายด้วยเนาะก็แวะเข้ามาได้ที่หนูชอบหนูกบเพชรคาเฟ่จะบอกเพชรช็อปตรงเกษตรนวมินทร์ตม204นะคะแวะมาเยอะๆทำอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย ตะปบตะปบไม่ยั้งเลย <laughs> ไปแล้ว